แชมพู Havilah แตกต่างจากแชมพูแก้ผมร่วง หรือว่าเซรั่มปลูกผมอื่นๆยังไงนะครับทำไมมันถึงได้ผล ต้องบอกงี้ครับว่าส่วนใหญ่แล้วเซรั่มปลูกผมหรือว่าแชมพูแก้ผมร่วงตามท้องตลาด จะเน้นสารสกัดในเรื่องของการกระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดี เพื่อทำให้รากผมแข็งแรง แต่ของ Havilah เองนะครับ นอกจากจะช่วยกระตุ้นหรือว่าช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีแล้ว เรายังเน้นในเรื่องของการรักษาหนังศีรษะให้มีสุขภาพดี เพราะว่าหนังศีรษะสุขภาพดีครับรากผมถึงจะแข็งแรงแล้วก็เติบโตได้ ดังนั้นเราก็จะมีสารสกัดมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวโรสแมรี่ใบส้มป่อย ชุมเห็ดใหญ่นะครับมะกรูด พวกนี้นะครับจะช่วยทำให้หนังศีรษะมีสุขภาพดี ถ้าอักเสบก็แก้อักเสบได้ ถ้ามีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ก็สามารถกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ได้นะครับ จะเป็นรังแคหนังศีรษะลอกคันศีรษะ หนังศีรษะมัน หนังศีรษะเป็นตุ่มอักเสบ พวกนี้ช่วยแก้ไขได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจึงแตกต่างครับ เราดูแลตั้งแต่หนังศีรษะจนทำให้รากผมแข็งแรงแล้วก็เติบโตได้จริง ๆ ครับ ใครที่สนใจ Havilah อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าอยากทราบอะไรเพิ่มเติมครับ